กินอะไรอยู่คะ
อาหารดาว
อาหารเช้าแล้วตอนนี้มันกี่โมงวะลูกมากินอาหารเช้าตอนเนี้ย อันนี้ชื่อเด็กหญิงอะไรนะ เด็กหญิงอะไรนะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ เด็กหญิงอะไรนะ เด็กหญิงอะไรนะคะ มาคลิปที่2ค่ะ พารินปกติอยู่ใน TikTok นะ ถ้าใครเคยเห็นพารินแวบๆ แสดงตัวหน่อยค่ะ อยากเข้าวงการยูทูบเบอร์กับเขาบ้าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฝากดูด้วยนะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เด็กน้อย2ขวบ6เดือน เดี๋ยวจะพยายามชวนเล่นชวนเที่ยวบ่อยๆเยอะๆนะคะ เด็กหญิงพารินค่ะ เด็กผู้หญิงที่เกิดปีเสือ แต่ดันได้ปีกระต่าย เพราะว่าเกิดปลายปีนะคะ ไปไหนลูกไปไหน ไปไหนคะ ไปไหนคะ คลิปแรกๆขอแบบเรียวๆเนาะ เพราะแม่งตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะคะ ฝากติดตามพารินหน่อยนะ พารินคะ พ่อชื่ออะไรนะคะ
พ่อตอง
แม่ชื่ออะไรนะคะ
แม่แอน
เหรอคะ แล้วลูกชื่ออะไรคะ
พาริน
พาริน โอ้โห เป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
หอม
โอ้หอม พารินเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง สวยหรือเปล่า
หอม
สวยเหรอ <laughs> ตอนนี้พารินกลับบ้านไวค่ะ พ่อไปทำงานกรุงเทพนะ ปกติกลับค่ำเลยไม่มีเวลามาเดินเล่นหน้าบ้านเลยค่ะ <laughs> พารินเดินเล่นค่ะ ชวนเดินเล่น พารินอยู่ลำปางนะคะ อยู่ห้างฉัตรค่ะ บริเวณรอบๆบ้านพารินก็จะเป็นทุ่งนานะคะ อันนี้เดินไปก็จะเจอทุ่งนาแล้วนะ พารินค่ะ ทักทายทุกคนหน่อยค่ะ <laughs> อ๋อใช่ พารินเองค่ะ หา คุยหน่อยสิ พูดหน่อยสิ พารินอยากจะพูดอะไรคะ พูดหน่อยสิคะ แรกๆขอเป็นคลิปสั้นๆเนาะ แนะนำตัวรู้จักกันก่อนนะคะ ฮะ อะไรนะ หอมดอกมะลิลูก เรียกว่าดอกมะลิ หอมมากใช่ไหม
อะไร
เสียงบล็อกบล็อกหรือเปล่า ฮะ
บอกกันโดด
หรอ
รู้จักกระดูกแม่
ดูหน้ามอมมากเลย เล่นเครื่องสำอางเด็กมา แต่งหน้าทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายคลิปแต่งหน้าให้ดูเป็นรีวิว เครื่องสำอางเด็กให้ดูนะ ว่าไงคะ
แม่ ขึ้น
ไปไหน
แม่ขึ้น
ไปไหน ให้แม่ไปอยู่ตรงไหน อ่ะเดินนำหน้าไปเลย
จน
เดินนำหน้าไปเลย ให้แม่ไปอยู่ตรงไหนลูก ตรงนี้ โอเค อ่ะแล้วพารินจะไปไหน
มากิน
อ้าว อ้าว นกร้องหรือเปล่านะ นกร้องหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเล่นของเล่นสวนสาธารณะกันนะ ไปดูว่าพารินชอบเล่นอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ดูดูเล่นๆกับเด็ก2 ขวบครึ่งไปก่อนนะ ทำอะไรลูก <laughs> ทำอะไรคะ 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 หัวยุ่งกลับบ้านเลย หัวยุ่งกลับบ้านเลย ไหนเสื้อพารินเป็นรูปอะไรนะ แม่ขอดูหน่อย รูปอะไรนะ
รูปเป็ด
เป็ดชื่ออะไร
เก
เป็ดชื่ออะไรนะ เป็ดตัวนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะจำได้หรือเปล่า บีดักสิลูก
ใช่เลย
ใช่เลย
มันเกมมือ
เกมอะไรอะมั่วไปหมดแต่เราอะเคยเล่นเกมที่ไหนอะ
ที่
<laughs>
ยาบูบู
โอ้ที่ลาบูบูไปเรื่อยแล้วลูก โอ้
บ้านยาบูบู
ฮะ
แม่จำยาบูบูนี้ได้ไหม
โอ้ สั่งลาบูบูให้พารินได้ไหม โอ้ เป็นประโยคคำถามตลอด คนเป็นแม่ก็ใจอ่อนตลอดเลยค่ะ
ฮะ
ตายตาย เสียเงินอย่างเดียวเลย ทำอะไรคะลูก คลิปที่2พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแนะนำตัวมา2คลิปติดแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเล่นกันค่ะไปเล่นไปเที่ยวกับพารินเนาะ
แข็ง
ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามพารินนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ